สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ amazfit t rex pro ของคุณก๊อฟนะครับ อันนี้ส่งมาจากต่างจังหวัด อาการเสียก็คือเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ซ่อมให้เปิดติดแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะครับดูที่ตัวเครื่อง ตรงนี้นะครับ เปิดติดละ เครื่องไม่ดับละ แล้วก็ ชาร์จเข้านะครับ ชาร์จเต็ม 100% ละ เข้าให้ดู ชาร์จ เนี่ยครับ ชาร์จเข้าเต็ม 100% นะครับ สามารถชาร์จใช้งานได้เลย มาเช็คปุ่มนะครับ ปุ่ม down ปุ่ม down กดได้นะครับ นี้ปุ่ม up ครับ ปุ่ม back ปุ่ม select นะครับ ก็ได้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อันนี้เลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับ อันนี้ขวาซ้าย ซ้ายขวา ใช้งานได้นะครับ โอเค ใครสนใจก็ติดต่อมาที่ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ